อ้าว เด็กๆ ได้คอมมาให้ใหม่นะ โอ้โห ดีใจไหม กี่ตัว นี่ มาเลย มานี่ มานี่ สองตัว คอม All in one อย่างดีเลยลูก อันนี้ก็จะให้พวกเราได้เรียนนะลูกนะ ป.4 ป.5 ป.6 1 2 3 นั่นแหละ อันนี้เป็นน้ำใจจากพี่น้องเรา โรงเรียนบ้านหนองตะไก้นะลูก ให้มาสองเครื่องนะครับ เอา เดี๋ยวพวกเราจะได้ทำการขอบคุณร่วมกัน อ่ะ สีเบเยอร์ เดี๋ยวครับพี่โอ
ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนแล้วก็น้องถือว่ามาเยี่ยมเยียนกันนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ไม่ถือเป็นบริจาคนะครับ ถือเรามีอะไรมันมีเยอะนะครับ เราก็แบ่งกันนะครับ ถ้าเก็บไว้มันก็
มันก็เสียไปเอง
เสียไป สู้เราเอามาแบ่งกัน มีอะไรเอามาโคกันเพื่อพัฒนาลูกๆนักเรียนแต่โรงเรียนดีกว่า ตรงนี้ผมคิดว่า ไอ้ตรงนี้คงจะเป็นประโยชน์กับโรงเรียนหนองตะไก้กับโรงเรียนบ้านดอนกอกเป็นอย่างดีนะครับ ก็ยินดีครับ ยินดี มีอะไรก็จะเอามาแบ่งกันแบบ
พวกเราชาวดอนกอกทุกคนขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวีรพงษ์ จันตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทราย ท่านผู้อำนวยการถาวร พรโสภณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะไก้มา ณ โอกาสนี้ ที่ได้ให้การอนุเคราะห์โรงเรียนบ้านดอนกอกด้วยดีเสมอมา